สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องครับ ช่วงนี้คลิปที่นี้จะหายนิดนึงครับ เพราะว่าเฮือนมันก็แล้วแล้วครับพี่น้องครับ ก็เกรงใจเพิ่นครับ บางทีเขาก็อาจจะมีธุระปะปังหรือมีเรื่องนู่นนี่นั่นครับ เพราะว่าบางครั้งเจ้าของบ้านเขาก็อยากมีภารกิจส่วนตัวเพิ่นนะครับ เขาก็มาก็เกรงใจเขาครับ ให้เกียรติและเป็นความเป็นส่วนตัวเพิ่นครับ มื้อนี้เราจะพาพี่ๆ น้องๆ แวะมาเบิ่งครับ สถานที่รถแห่มื้อแลงครับพี่น้อง วันนี้ครับ ชมฟรีครับผม มาครับ บ้านหนองคูครับ บ้านอุ๋งอิ๋งนี่เลยครับนี่ บ้านหลังนี้ข้างๆ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าอยู่ตรงไหนครับ นี่ครับ ข้างๆ บ้านนี้นี่แหละครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วเราไปดูกันนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแน่ๆ ครับ พร้อมหรือยังมื้อแลงนี้ครับ ผมอาจจะน้ำเสียงแล้วก็ อันนี้ครับ บ่ทันปกติปานใดครับ ยังไม่เต็มร้อยครับ ประมาณ 95% แล้วครับ นี่ครับ ล้อมสังกะสีอย่างดีเลยเด้อพี่น้องครับ นี่มันเตรียมพร้อมกันแล้วครับ นี่ครับสังกะสี โอ้ ส่ำนี้สิพอบ่พี่น้อง คือน้อยแท้ ย้านสังกะสีแตกอยู่ครับพี่น้อง มื้อแลงนี่ อย่าลืมว่าอุ๋งอิ๋งคือ เจ้าแม่สังกะสีแตกนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ สังกะสีต้องอย่างดี คาดว่าหมอลำน่าจะอยู่นี่ครับ ตรงต้นบักม่วงนี่แหละครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ กันอีกมุมหนึ่ง โอ้ ก่อนอื่นมาเบิ่งข้าวโพดพ่อลุงไว้ครับ พ่อลุงลาวรีวิวดีๆ ครับ มื้อแลงนี่ครับว่าสิเอาข้าวโพดมาต้มขายข้างเวทีพะนะ นี่ครับ มาเก็บจากนี่เพิ่นว่าครับพี่น้องเอ้ย ข้าวโพดลาวก็เริ่มงามขึ้นเรื่อยๆ ฝั่งนู้นจะเป็นแตงโมครับผม งามอยู่ครับพี่น้อง งามอยู่ ก็พอได้เบิ่งแก้เหงาอยู่ครับผม ผู้ใดอยากเห็นข้าวโพด อยากเห็นบักถั่วอุ๋งอิ๋งครับ อยากเห็นบักแตงโมอุ๋งอิ๋งก็มาเบิ่งนะครับ มื้อแลงครับพี่น้องครับ วันนี้ชมฟรีนะครับ หมอลำ เป็นรถแห่ครับ อุ๋งอิ๋งก็นักร้องรับเชิญบนรถแห่นี่แหละครับพี่น้องครับ งานเริ่ม 3 ทุ่มครับพี่น้อง อย่างนี้ว่า 3 ทุ่มฮอดตี 1 ตี 2 หรือเปล่า ผมจำบ่ได้ครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับ มาเต้นหน้าฮ้านนำกัน ผมก็สิแวบๆ มาเบิ่งคือกันครับว่า มีอะไรขึ้นที่นี่ครับ มีอะไรน่าดูน่าชมหรือเปล่าครับ เป็นของแปลกใหม่ครับ ได้ยินว่ารถแห่เพิ่นคันใหญ่แฮงครับ ของบอสโจ พ่อเอกเพิ่นก็จ้างมา มาอิหยังก่อครับ มาฉลองซุ้มไก่ ซุ้มไก่พ่อใหญ่เอกครับผม นี่ครับ เวทีเพิ่นจะอยู่ในนี่แหละครับ สังกะสีอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง แต่ผมแนมว่าบ่น่าสิพอแน่ๆ ครับ ผมว่าบ่พอดอกพี่น้อง ส่ำนี้ ต้องมีการขยายสังกะสีแน่ครับ พี่น้องเห็นคือผมบ่ครับ ถ้าเห็นพิมพ์ 2 มาได้เลยครับผม คุณครับ อย่างใหญ่เลย อันนั้นคือรถอีหยังนั่น
รถสังกะสี
รถสังกะสีบ่ <laughs> โอ้ สังกะสีสิพอบ่เด้อพี่น้อง ส่ำนี้หน่อยหนึ่ง น้อยมากครับพี่น้องครับ สังกะสีแตกแน่ๆ เพราะว่านี่มื้อแลงนี่ นี่ครับ มันหลายอยู่ครับ แต่ผมว่าด้วยความเชื่อมั่นในมืออุ๋งอิ๋งครับ ผมว่าสังกะสีแตกแน่ ยิ่งงานฟรีแบบนี้ครับพี่น้องครับ ย้ำนะว่าชมฟรีครับผม ชมฟรีครับ แต่ว่าอย่ามีเรื่องมีราวในงานเพิ่นนะครับผม มาให้ม่วนให้ซื่นกัน แล้วก็ถ้าผู้ใดมีเรื่องมีราวเพิ่นปรับเนี่ยครับ ให้จ่ายค่าหมอลำเนี่ยครับ รายได้หักอันนี้แล้วเพิ่นว่าให้ไปซอยทหารครับ เป็นพ่อเอกเพิ่นเว้าอยู่ครับผม มาเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มาเบิ่งรถแห่ที่แบบใหญ่โตมโหฬารสุดในประเทศไทยนี่ครับ มาเบิ่งเพิ่นว่ามันมีความแปลกประหลาดและใหม่ครับ แบบกางออกมาสามารถ อย่างไร สามารถร้องเพลงได้เลย มีจอ LED มีระบบทันสมัยมากครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ที่ข้างเฮือนน้องอุ๋งอิ๋งนี่นะครับ บ้านหนองคูครับ บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง ศรีสะเกษกันเองนี่แหละครับผม ในบ้านครับพี่น้อง วันนี้รถเยอะมากครับ แต่ว่าเราคิดว่าเราทำที่จอดรถเยอะแยะแล้วนะครับผม คุณครับ รถ น่าจะเป็นแฟนคลับ แล้วก็รถหมอลำครับ สวัสดีครับผม รถเต็มลานจอดรถแล้วครับผม แฟนคลับบ้างครับ แล้วก็เป็นรถหมอลำนะครับ ผมบ่รู้ว่ารถใครเป็นรถใครนะครับผม นี่พี่น้องไล่เอาเองครับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับรถคันใดครับ ผมจำได้แต่ 6314 ครับ โอ้ แล้วก็ตอง 9 น่าจะรถพ่อนนท์ครับ นี่ครับ น้ำตกก็ยังทำงานอย่างเต็มที่ครับ บ่มีเวลาไปซื้อผ้ากองมาให้เพิ่นแล้วครับผม ด้วยความป่วยแล้วก็ผมบ่อยากไปไสครับช่วงนี้ สวัสดีแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านครับ ถ้าท่านชื่นชอบอยากมาก็มาได้เลยครับ มื้อแลงครับ ชมฟรีครับ พ่อใหญ่ก็ว่าชมฟรีครับ ชมฟรีครับ สวัสดีครับ
ทำไมครับ
ครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆ บ้านเนาะครับ รถหลายครับพี่น้อง รถเยอะมากครับ ในบ้านนี้รถแทบจะเต็มแล้วนะครับผม มื้อแลงพ้อกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทางนอกเพิ่นก็สังกะสีรอบครับพี่น้อง ผมว่าสังกะสีแตกแน่ๆ ครับ ด้วยความคิดผมนะครับผม สังกะสีแตกแน่นอนครับ เพิ่นก็ประดับประดานู่นนี่นั่นครับ บรรยากาศรอบๆ นี้ครับพี่น้องครับ มาม่วนซื่นครับ งานฟรีนะครับพี่น้อง มื้อแลงมา มาทำให้สนามนี่ครับ สังกะสีนี่แตกเลยครับพี่น้องครับ มาโลดครับ มันเป็นรถแห่ ผมว่าน่าจะอบอุ่นมากกว่าหมอลำใหญ่ เพราะหมอลำใหญ่มันสิเข้าถึงยากครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรถแห่ ผมว่ามันน่าจะเข้าถึงง่ายครับ คือแบบว่ามันดูอบอุ่น คนไม่มากมายครับ แล้วก็มันพิธีรีตองไม่เยอะครับ แล้วก็ขั้นตอนการแสดงบ่สลับซับซ้อนคือวงใหญ่ครับ วงใหญ่เพิ่นก็มีพิธี แล้วก็มีระบบบริหารจัดการของเพิ่นครับ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ กดติดตามให้ผมด้วยครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปเลย นานๆ ทีปีหนนะครับ ได้มาเทื่อหนึ่ง ด้วยไม่ค่อยสบายด้วยครับ แล้วก็บ้านเพิ่นก็เรียบแล้วครับ ก็เกรงใจกันเนาะ อย่าว่ากันครับ เพิ่นอาจบ่ได้เว้า แต่เฮาก็ต้องเกรงใจเพิ่นครับ บรรยากาศในวันนี้ครับพี่น้อง รถหลายครับพี่น้อง ในนี้รถเยอะมากๆ ครับ มาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งหมอลำซิ่งนำกันนะครับ มื้อแลง ออกหมอลำซิ่งพี่น้อง ขออภัย รถแห่ รถแห่ รถแห่ด้วยกันครับ ว่ามันจะแบบพิสดารใหญ่โตมโหฬารขนาดไหน มาดูด้วยกันครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ